สวัสดีครับ หลังจาก Apple เปิดตัว iOS สิบห้า นะครับ วันนี้ผมอัปเดตแล้วก็มีฟังก์ชันเด่นๆ เช่นตัว livetext นะฮะ ก็คือการเอาข้อความจากรูปภาพนะครับ การใช้กล้องในการที่สแกนข้อความจากรูปภาพนะฮะ วันนี้ผมจะมาทำให้ทุกท่านดูนะครับ รุ่นที่ผมใช้อยู่นะฮะ เป็น iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ นะฮะ เป็นตัวที่ใช้ชิปเซ็ต เอ สิบสาม Bionic นะฮะ ก็คือ ขั้นตอนที่เราจะใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเราต้องไปเปิด การตั้งค่าก่อนนะครับ ทั่วไปนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ ภาษาและภูมิภาคข้อความในภาพนะครับ รุ่นที่ใช้งานได้ก็คือตั้งแต่ iPhone เท็น เอ็กซ์ ขึ้นมานะครับ iPhone เท็น อาร์ แล้วก็ข้อแม้ก็คือต้องใช้ชิปเซ็ตตัว เอ สิบสอง Bionic ขึ้นมานะครับ ซึ่งตัว iPhone เอส อี สองพันยี่สิบ ตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะครับ หลังจากอัพ iOS สิบห้า แล้วนะครับ มีฟังก์ชันที่เด่นที่ชื่อว่า livetext นะฮะ หลังจากที่เราเปิดการตั้งค่าแล้วนะครับ เราก็สามารถ ใช้ กล้องในการที่จะสแกนนะครับ ข้อความนะครับ เราเปิดกล้อง สังเกตนะครับ ถ้าเอากล้องจ่อไปนะครับ มันจะขึ้นตัวด้านด้านขวานะครับ แตะมาปุ๊บนะครับ ก็สามารถคัดลอกนะครับ เอาไปวาง นะครับ คัดลอกเสร็จเอาไปวางที่โน้ตนะครับ กดวางนะครับ นี่ก็คือภาษามานะครับ หรือจะเป็นการสแกนตัวพวก คิว อาร์ Code นะครับ แล้วก็แชร์ลิงก์หรือว่าไปที่ Facebook ได้เลยนะครับ เราสามารถคัดลอกนะครับ แต่ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับ เราคลิก เราสามารถแชร์ได้นะครับ หรือถ้าเป็นเบอร์โทรนะครับ เราแตะ เราก็สามารถเลือก นะครับ โทรหาจาก ข้อความได้เลยนะครับ เราดึงข้อความจากรูปภาพมาได้หมดนะครับ จะโทร FaceTime หรือว่าคัดลอกรายชื่อ หรือว่าคัดลอกไปวางต่างๆฮะ หรือว่าจะส่งข้อความนะครับ สังเกตว่า หรือจะเป็นรูปภาพนะฮะที่เรามีอยู่แล้วนะครับ นะฮะ แล้วก็สามารถเลือกแล้วก็คัดลอก นะครับ ไปวางต่างได้นะครับ นะฮะอันนี้คือข้อความต่างๆ หรือ เราเข้าไปที่แอปอย่างข้อความนะครับ ถ้าเราเขียน แตะตรงนี้ค้างไว้นะครับ มันก็จะขึ้น ให้เราสแกนข้อความได้เหมือนกันนะครับ ยกตัวอย่างนะครับ ปุ๊บ เราก็สามารถส่งข้อความไปได้เลยใน ไลน์ ก็ได้เหมือนกันนะครับ ใน ไลน์ ถ้าเราแตะค้าง มันจะขึ้นตัว livetext ให้นะครับ เราสแกนไปปุ๊บนะฮะ มันจะขึ้นข้อความให้แล้วก็ส่งไปได้เลย นะฮะแต่ยังไม่รองรับภาษาไทยนะครับอันนี้ก็คือฟังก์ชันใหม่ใน iOS สิบห้า ของผมเป็นรุ่น iPhone เอส อี ปี สองพันยี่สิบ นะฮะ แต่สำหรับคนที่ใช้ Android หรือว่าสมาร์ทโฟนของ Samsung ไม่ต้องน้อยใจนะครับ เรามีตัว Bixby และก็ googlelens นะครับ ซึ่ง ใช้มา สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะมาทำให้ทุกท่านดูนะครับสำหรับคนที่ใช้สมาร์ทโฟนของ Samsung หรือว่าสมาร์ทโฟน Android ทั่วไปนะครับ เราก็สามารถทำได้นะครับ ในการที่จะคัดลอกข้อความมาได้ตั้งแต่ตัว Bixby นะฮะเรามาดูตัว Bixby ก่อนนะฮะเปิดกล้องแล้วก็เลื่อนเมนูไปที่อื่นๆนะฮะมันจะมีคำว่า bixbyvision นะครับ กดเข้าไปปุ๊บนะฮะ ฟีเจอร์เยอะเลยนะฮะ bixbyvision นะครับ bixbyvision ก็ทำงานร่วมกับกล้องนะฮะเป็นของ Samsung นะครับมีตัวอะไรบ้างก็มีตั้งแต่การหา การแปลนะครับ แปลนี่รวมถึงคัดลอกข้อความนะฮะการค้นหาการช้อปปิ้งและก็การตัวสแกน คิว อาร์ อธิบายฉากแล้วก็ตัวจับวัตถุการอ่านออกเสียงแล้วก็มีตัวจับสีด้วย ทีนี้ให้ง่ายขึ้นก็คือเราสามารถ ปัก ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ไปยังหน้าจอแอปนะฮะเราเราเปิดตัวนี้เลย เข้าไปปุ๊บตัว bixbyvision ก็จะมาอยู่ที่ หน้าจอแอปนะฮะเราเปิดนะครับทีนี้การสแกนข้อความนะครับตัวนี้ได้ทั้งภาษาไทยและภาษา อังกฤษนะฮะ เราหันหน้าไปที่ข้อความนะครับ โดยตัดสแกนเราจะมีคำว่า ตัว T เราแตะเข้าไปเลยนะฮะ เราก็จะแยกข้อความให้นะครับ เราสามารถแตะและคัดลอกนะครับ คัดลอกทั้งหมด นะฮะเราคัดลอกแล้วก็ไปวาง แตะวาง นะครับ หรือ จะสแกน คิว อาร์ code นะครับ หรือว่าจะแปลยกตัวอย่างอย่างเช่นเรากดแปลสามารถแปลได้เลยนะครับแล้วก็สามารถ และสามารถให้มันอ่านออกเสียงได้ด้วยนะครับ อ่า แล้วก็สามารถค้นหาผ่านเว็บไซต์ได้ด้วยอีก นะครับ นี่นะครับ ส่วน bixbyvision ยังทำอะไรได้อีกนะฮะ ยังสามารถนะครับ ค้นหาข้อมูลนะครับปุ๊บ จับได้ปุ๊บอ่าก็จะหารูปคล้ายๆกันเห็นไหมครับ เวลาเราจะช็อปหรือว่าจะซื้อของแตะเข้าไปปุ๊บมันก็จะโหลด สายแปลงนะฮะราคาที่ Lazada มาให้ขึ้นมาเยอะเลย นะครับ นะฮะ หรือยังมีตัวตัวอ่าน คิว อาร์ Code โดยตรงสแกน ก็สามารถเปิดลิงก์ ได้เหมือนกัน นะครับ สรุปก็คือตัว Bixby นะฮะสามารถสแกนภาพ
ภาพเพื่อจับภาพฉากและฟังคำอธิบาย
แล้วก็แยกข้อความได้เหมือนกันนะครับ ทีนี้ตัว bixbyvision นะครับ สังเกต นะฮะในรูปภาพก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราเปิดเข้าไปในรูปภาพนะครับ มันจะมีเป็นรูปตาตรงนี้นะครับ ก็สามารถใช้งานผ่านกล้องเหมือนกันนะครับเราแตะไปปุ๊บ อ่าแล้วเราหาข้อมูล ปุ๊บรูปภาพคล้ายกันก็จะขึ้นมาหมดกัน นะฮะ หรือเราจะแยกข้อความนะครับเดี๋ยวผมแยกข้อความให้ดู อย่างตัวรูปภาพนะครับถ้าเรามีรูปตาเราแตะเข้าไปปุ๊บ เราจะแยกข้อความใช่ไหมครับเราไปที่ตัว T แล้วก็กดแยกข้อความเห็นไหมครับ เราสามารถคัดลอก นะครับ แล้วก็ หรือว่าจะแปลนะครับ สมมติคัดลอกผมส่งในไลน์ นะฮะ คัดลอกแล้วก็ส่งในไลน์ได้เลย หรือ จะแปลนะครับ กดปุ๊บแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็ ฟังเสียงอ่านได้เลย อ่าอันนี้ก็คือตัว Bixby นะฮะตัวรูปตาหรือว่าตัว Bixby นี้ยังมีอีกที่หนึ่งถ้าเราเข้า Samsung Internet นะครับ ข้อมูลนะครับ สมมุติเราจะเอารูปสักรูปหนึ่งแตะเข้าไปปุ๊บมันจะมีคำว่าค้นหาด้วย Bixby เราแตะปุ๊บเราก็สามารถแยกข้อความจากตัวนี้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าจะแปลหรือว่าจะคัดลอกหรือว่าจะค้นหาจากรูปภาพ นะฮะ นี่ นะครับ ก็สามารถทำได้อันนี้ก็คือตัว bixbyvision ที่มีอยู่ใน Samsung สามารถใช้ได้ทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งมีมาอยู่ใน Bixby ซึ่งหลายท่านอาจจะ ยังไม่ทราบว่าสามารถใช้งานได้นะครับจริงๆ Bixby มีรายละเอียดเยอะกว่านี้นะครับทีนี้อีกตัวหนึ่งที่ Google ก็ทำมาก่อนก็คือตัว googlelens นะครับ ถ้าเราสังเกตตัว Google มันจะมีตัว googlelens ตัวนี้นะฮะ เราสามารถตั้งค่าให้ไปอยู่หน้าจอหลักได้เหมือนกันเพิ่มในหน้าจอหลักนะครับ แตะเพิ่ม นะฮะเป็น googlelens ตัวนี้นะครับ หลักการใช้งานได้เหมือนกันนะครับในการที่สแกนภาพ นะฮะเหมือนกันเปิดค้นหาด้วยกล้องปุ๊บ สามารถกดค้นหา แล้วก็การใช้ข้อความการแปลมุดจะเอาแยกข้อความแตะมาปุ๊บเราจะสามารถ ใช้ตัวนี้ได้เลยนะครับง่ายมาก นะครับ หลักการเดียวกันเลยนะครับ ใช้ไปแล้วก็สามารถ คัดลอกข้อความหรือว่าคัดลอกไปยังคอมพิวเตอร์สมมุติผมจะกดคัดลอกไปยังคอมพิวเตอร์นะฮะตัวนี้ใช้ Google Chrome อยู่นะครับใช้ล็อกอินบัญชีเดียวกันนะฮะมันจะขึ้นให้เลยเราก็กดเลือก ถ้าสังเกต ตรงนี้มันจะขึ้นให้เลยนะฮะว่ามีข้อความอยู่ ทีนี้ที่ตัวเครื่องเราก็ Ctrl V นะฮะ มันจะขึ้นให้แล้วก็สามารถกดค้นหาได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็น ตัว googlelens นะฮะที่มันมีให้สำหรับสมาร์ทโฟน Android อีกอย่างเราสามารถกดฟังได้นะครับ
วันคลิก
สามารถอ่านออกเสียงได้
ก็ช็อปได้พร้อมส่งฟรีถึงหน้าบ้าน
googlelens ยังสามารถแปลภาษาได้เหมือนกันนะครับ ใช้ Google Translate ในการแปล นะครับ ได้ทั้งภาษาไทยภาษาอังกฤษค้นหาช้อปปิ้งหาสถานที่แล้วก็หาอาหารต่างๆนะครับ googlelens เดี๋ยวผมจะมาทำรายละเอียดให้ที นะฮะนี่ก็คือการแยก ข้อความจากรูปภาพทำได้ง่ายมากสำหรับสมาร์ทโฟนของ Android แล้วก็ของ Samsung ใช้ได้ทั้ง bixbyvision นะครับ เป็นรูปตานะครับ แล้วก็ googlelens นะครับ ที่มันมีให้อยู่ตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็มีข้อมูลมาแจ้งแค่นี้ สวัสดีครับ